เกิดการ collab ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่าง MONTECH และ Gear Seeker ดีไซน์เคสออกมาเพียงแค่ 2024 ตัวในโลก และเข้าประเทศไทยเพียงแค่ 25 ตัว จะสวยขนาดไหนนะคะ ไปดู สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปวันนี้ฟ้าบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าฟ้าเนี่ยจะมารีวิวเคสแบรนด์ชั้นนำระดับโลกอย่าง MONTECH ค่ะ ที่เขานะคะร่วมกันออกแบบเคสร่วมกับ Gear Seeker ค่ะ เป็นการนำนวัตกรรมจาก MONTECH นะคะ แล้วก็ Gear Seeker ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของการออกแบบอยู่แล้วเนี่ยผสมผสานกันอย่างลงตัวจนเป็นเคสรุ่นใหม่ล่าสุดจาก MONTECH รุ่น King95 Ultra นั่นเองค่ะ สีที่ได้ออกมานะคะ เป็นสี Space Gray ค่ะ บอกเลยว่าดูพรีเมียมแล้วก็มีความหรูหรามากๆค่ะ เคส MONTECH รุ่นนี้นะคะ เขาผลิตแบบ limited มากๆค่ะ มีเพียงแค่จำนวน 2024 ตัวทั่วโลกนะคะ และนำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะคะ เพียงแค่ 25 ตัวเท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะ ใครที่เป็นนักสะสมของ rare ค่ะ หรือเป็นสาวก MONTECH อยู่แล้วเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ มาค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบเคสรุ่นนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ การดีไซน์เนี่ยก็จะเหมือนเคส MONTECH King95 ทั่วๆไปค่ะ แต่ที่พิเศษของเขานะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของสีค่ะ ที่บริเวณด้านบนนะคะ ด้านข้าง ด้านหน้าค่ะ รวมถึงตัวแผ่นตะแกรงนะคะ หรือว่าหน้ากากเนี่ยที่เขามีมาให้เนี่ยสีที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นสี Space Gray ค่ะทำให้ดูมีความพรีเมียมหรูหราแล้วก็ดู luxury มากๆเลยค่ะ และบริเวณด้านหน้านะคะ ด้านข้างเนี่ยเขามีการดีไซน์ออกแบบมาเป็นกระจก tempered glass ค่ะ แต่ตัวกระจกของเขานะคะ จะมีความรมดำมาค่อนข้างเยอะเลยทำให้มีความ contrast กับตัวเคสนะคะ แต่เป็นความ contrast ที่มีความลงตัวสุดๆเลยค่ะ และสำหรับโลโก้ GS นะคะ จะติดอยู่ที่เคสเนี่ยบริเวณ 2 จุดด้วยกันค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ 1 จุดตรงนี้ค่ะ และบริเวณด้านใน 1 จุดนะคะ ก็จะคู่กับคำว่า MONTECH เลยค่ะ และอย่างที่ฟ้าบอกไปนะคะว่าเคสรุ่นนี้มีจำนวนอยู่ที่ 2024 ตัวค่ะ และตัวที่ฟ้ารีวิวนะคะ จะเป็นตัวที่เท่าไหร่นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เปิดแผ่นบริเวณด้านข้างค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นเพจนะคะที่อยู่บริเวณนี้ค่ะ จะมีโลโก้ MONTECH นะคะ collab กับ Gear Seeker ค่ะ บริเวณด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขเคสที่ฟ้ารีวิวอยู่นะคะ นั่นก็คือหมายเลข 602 นั่นเองค่ะ ที่ทั้งหมดนะคะ ทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ที่ 2024 ตัวเท่านั้นค่ะสำหรับแผงด้านหน้านะคะ ที่เป็นพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ค่ะแถบไฟด้านข้างนะคะ จะมีไฟ ARGB ออกมาบริเวณนี้ด้วยค่ะ พอร์ตเชื่อมต่อที่มีมาให้นะคะ ก็เป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ ปุ่ม LED นะคะ เปลี่ยนสีไฟค่ะ แจ็ค 3.5 นะคะ มีช่องเสียบหูฟังเสียบไมค์นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ USB Type A นะคะ มีมาให้ 2 ช่องค่ะ USB Type C นะคะ มีมาให้ 1 ช่องค่ะสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ มีการออกแบบภายในเนี่ยเป็นแบบ Dual Chamber นะคะทำให้เราที่เพื่อนนะคะ จัดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ พื้นที่ในการจัดสายนะคะ มีสูงถึง 35มิลลิเมตรค่ะ บอกเลยค่ะว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะสำหรับบริเวณด้านหน้านะคะ เราสามารถเปลี่ยนหน้าเคสได้นะ จากกระจกที่เขาติดตั้งมาให้อะค่ะ เป็นตะแกรงเดี๋ยวฟ้าจะลองเปลี่ยนให้ดูนะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องประสิทธิภาพของการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตะแกรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะดูดอากาศเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ด้านบนกับด้านข้างนะคะ เขาก็ดีไซน์เป็นตะแกรงค่ะ ที่ระบายอากาศได้ดีอยู่แล้วค่ะ ในด้านของการรองรับนะคะ เคสรุ่นนี้ติดตั้งพัดลม ARGB มาให้แล้วทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันค่ะ บริเวณด้านข้างนะคะ 2 ตัวเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 140มิลลิเมตรนะคะ เป็นพัดลมแบบ reverse ค่ะ ด้านล่างนะคะ ติดตั้งมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ เป็นขนาด 120มิลลิเมตรนะคะ เป็นพัดลม reverse อีกเช่นกันค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นพัดลมธรรมดาขนาดอยู่ที่ 120มิลลิเมตรค่ะสำหรับเมนบอร์ดนะคะ รองรับตั้งแต่ขนาด mini ITX จนถึง ATX ค่ะ CPU Cooler นะคะ รองรับได้สูงสุดถึงขนาด 175มิลลิเมตรค่ะ การ์ดจอนะคะ รองรับการติดตั้งได้สูงถึง 420มิลลิเมตรค่ะ และ Power Supply นะคะ รองรับได้สูงถึงขนาด 190มิลลิเมตรค่ะสำหรับชุดน้ำนะคะ ด้านบนเนี่ยรองรับการติดตั้งได้สูงถึงขนาด 360มิลลิเมตรค่ะ ด้านข้างนะคะได้สูงถึงขนาด 280มิลลิเมตรค่ะ มาค่ะ หลายคนเนี่ยคงอยากเห็นเคสรุ่นนี้ตอนประกอบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวฟ้าจะลองประกอบให้ดูว่าเคสรุ่นนี้นะคะ ตอนประกอบออกมาเนี่ยจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้าตัว MONTECH King Ultra ตอนประกอบเนี่ยสวยถูกใจเพื่อนๆไหมคะ ราคาเปิดตัวน้องเขานะคะอยู่ที่ 6,490 บาทค่ะ ประกันนะคะ 1 ปีเต็ม by Ascenti Thailand เลยค่ะ สนใจนะคะสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti นะจะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าค่ะ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก Ascenti Thailand ค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย